อันหมูเมื่อเช้าเมื่อวานนี่บ่มี โอ้ย ลืมข่าวอะ เดี๋ยวไปซื้อ บักม่วงฟ้าลั่นพุ้นนะ ข้อยเสียดายหมากอันนั้นพ่อแม่ หมากอีหยังวะ มะยงชิดน่ะ ดกดก หล่นถิ่มเบิด เป็นตาเสียดาย มันเป็นหยัง ฮะ ของเจ้าจับบ่ เขาว่าบ่ อันช่วงมันเป็นดอกงดให้น้ำมันว่าซั่น แม่นบ่ แม่นบ่ เออ ก็นี่แหละ มันหน่วยใหญ่แหละ มันเหลืองๆ นี่มันสิหล่นเด้นี่
อ๋อ
โอ้ มันบ่ได้จับเด้อนี่นะ
จ้ะ
ของข่อยหน่วยใหญ่กว่านี้
จ้ะ
ใหญ่แล้วก็หล่นนี่
ให้เหง้ามันแห้ง มันจังสิจับ
นี่เห็นอยู่บ่นี่ มันหล่นถิ่มเบิด เสียดาย หากะเป็นปีแรกเป็นดอกว่าซั่น ดกแท้เด้ พวงละเป็น 10 พุ้น โอ้ย ได้เลาะหาบัดนี้บักนาว <laughs> ยามมันหลายมันหล่นถิ่มเนาะ โพดโพ ยามหลายพันหล่นถิ่มตะพึดตะพือ ยามนี่หั่นเป็นแนวใด ได้หาเอาบาดนี้ เออ <laughs> ได้เท่าใดก็เอาโลด บ่ฮอด 20 ก็ได้ ยามนี้ไว้เนาะ มันก็อึดแล้ว เออ สวนผลไม้พี่น้อง มีทุกอย่าง หมากเม่า ต้นหมากเม่า มะพร้าว แต่ว่าเพิ่นปลูกไอ้นี่หลายเนาะ ไอ้ <coughs> มะนาวนะ นี่มะนาวเพิ่นปลูกใส่ท่อเด้อพี่น้อง หลายคัก ยามนั่นก็ดกว่าซั่น หล่นถิ่มบ่เป็น เบิ่งบ่เป็น ยามนี่ก็บ่มีแล้วนี่ มันหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งแล้ว หน้ามันอันนั้นแล้ว โอ้ย พูนมะขามฝักใหญ่ ป๊าด ผลึกแต่ฝักมะขามแหม พูนน่ะ โพดโพ มะขามส้ม ส้มมะลิ <laughs> ย่างอ้อมทีบแล้ว ป๊าด อันนี้หมากละมุดบ่ โอ้ย ละมุดอีหยังคือหน่วยจังซี่ อ้าว พุ้นน่ะ หน่วยฮาวกำปั้นนี่บาดทีนี่ พุ้นน่ะ โอ้ พันธุ์แอปเปิ้ลก็มีบาดนี้ เอ้า หาก็เคยเห็นเด้อบาดนี้ เนาะ พุ้นน่ะ นำตลาดบ่เห็นขายแหม <laughs> หมากละมุดแอปเปิ้ลพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่ แต่บ่ทันได้แก่ อันนี้ ลูกน้อยมันนะ ลูกน้อย โอ้ <laughs> เลาะหาจนครบติ เรียบร้อย โอ้ย ฝักมะขาม โพดโพบักโมบักแตงพุ้นน่ะ แต่ว่าส้มผลึก มะขามอันนี้นะ ได้แล้ว <laughs> มาอันก้อยอันอีหยังวะ หันแม่นมะขามหล่น บ่แม่นมะขามหล่นบ่ อยู่กกอันนั้นหั่น อันเด้ แนมไปก็ว่าฝักมะขามบ่แม่นบ่ มันตาลายบ่
โอ้ โอ้ แม่นอีหลี
นั่น นั่น มันคาอยู่หั่น ข้อยคือตาดีแท้
เพิ่นเก็บบ่เบิด
เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ยายคือเก่งแท้ ยายหดน้ำต้นไม้ทวนๆ อยู่หน้าบ้าน
เพิ่นถืกเลขพร้อมเด้ล่ะ
โอ้
เออ ถืก 20 บาทเด้ล่ะ
พุ้นน่ะ ถูกตัวใดล่ะ 48 บ่ เออ
นี่เพิ่นไปบุญ ข่อยบอกเพิ่นซื้อ
บ่
นี่ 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 เพิ่นจับได้อันนี้ ยาย ยาย เจ้าได้โชคแล้วนั่น เจ้าซื้อเอาเลย
เออ
ดวงคนสิได้นะ
เออ ดวงคนสิได้ บ่ได้จับอันนั้น สอยดาว อูว่า อูว่า
เห็นบ่ท่าน ก่อน ดวงคนสิบ่ได้นี่ จอดเพ้อเว้ออยู่นี่ นั่นเด้ จอดคันใหญ่ๆ นั่นน่ะ
ข่อยบ่ได้ ได้เอาเงินคืน ไปจกฉลากหันของเบิด
เนี่ย
เออ เป็นว่าดวง
เอา เราได้จก จกเจือ ผู้ใหญ่บ้านบอกเซาให้ไทอื่นจกนะเพิ่นบ่ยอมแล้ว
เออ
เพิ่นเข้าแถวแล้ว สิฮอดคิวแล้ว
เออ
ไปให้
จกได้เลย
มันน่ะ มันเข้าใจเครื่องนึงหมดสำหรับ
โอ้
ยาย ยาย
เอามาคั้นส้ม อู้ย จักเพิ่นกล้าอีหยังต่ออีหยัง แม่ยายกุ้งนี่ขยันอะหลี <laughs> เออ ไปขุดกะปูว่าติ เจ้าเบิ่งผักกาดเขียว 10 บาทนะ ตอนนี้เด้ อันนี้ก็ 10 บาท อันนี้ก็ 10 บาทพุ้นน่ะ สิบ่ซื้อจั่งใด เอามาคั้นส้มหั่นเลย ไปตลาดนัดไปหาสะออนแต่อันผัก บ้านเพิ่นปลูกเบิดสุอันสุอย่างพี่น้อง โอ้ย อันนี้สตรอเบอรี่ กำลังเป็นดอก พู้นน่ะ แม่นบ่ เอา <laughs> เออ เออ เป็นหยังหลานเขาจ่ายเคิ่งอะติ โอ้ ลุบแล้วสัน เออ โอ้ นี่ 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 เป็นหมากแล้ว ซื้อเพื่อสิถูก เพราะว่า บัดเทื่อน่ะพอจ่ายเคิ่ง โอ้ อันนี้ลูกเล็กมันพุ้นน่ะ <laughs> นาวขายพร้อมตัวนี้ ก็ไปปลูกต้นเดียวเป็นดอกแล้วปีนี้ โอ้ หมากสตรอเบอรี่พุ้นน่ะ โอ้ ต้นน้อยๆ ก็เป็นหมากบาดนี้ ได้การอยู่เด้ล่ะเนาะ ต้นเล็กๆ ก็เป็นพี่น้อง นี่กำลังเป็นดอก โอ้ เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากเลยตัวนี้ เออ แม่ยายกุ้งลาวเฮ็ดเป็นเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นแถว ปลูกใส่กระถาง อันนี้มะนาว มะนาวนะ เอฟซี เพิ่นอันชำขายเนาะ เพิ่นตอนขาย พุ้นน่ะ เฮือนเพิ่น อันนี้ก็เป็นบ้านญาติกันเนาะ บ้านญาติพี่น้องนะคะ ลูกพี่ลูกน้องกับลุงเสือ โอ้ ปลูกสตรอเบอรี่ใส่กะละมังก็ได้กินเด้อพี่น้อง บ่หาแต่ไปปลูกอันนั้นยาก โอ้ เป็นหมากหอยโอนโตนเอ็นเตนอยู่ <laughs> เออ บักม่วง เป็นดอกดกดก อันนี้ก็ต้นมะกรูด โอ้ เพิ่นปลูกทุกอย่างนะ เอฟซี แก้วมังกร ป้าสาก็แวะมาซื้อมะนาว ดูมะนาว 20 บาท โอ้ ถ้าช่วงหน้าฝนได้ 2 กิโลพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้หน้าแล้ง เพิ่นก็ให้หลายอยู่ 20 บาท หลายกว่าตลาด เดินทางต่อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ